สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนอาจารย์ประจำวิชาและสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ โดยดิฉันนางสาวปรารถนาคุ้มถนอมค่ะ
ผมนายเสรีภาพ รัตนเสนครับ
ดิฉันนางสาวกัญกานต์ ภักดิ์สูงเนินค่ะ
ดิฉันนางสาวนลัทพรบุญมากค่ะ
และดิฉันนางสาวอัจฉริยาภรณ์ แสงอ่อนตาค่ะ
ค่ะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
การประกันคุณภาพการศึกษา การประกันคุณภาพการศึกษา หมายถึง การทำกิจกรรมหรือการปฏิบัติภารกิจหลักอย่างเป็นระบบตามแบบแผนที่กำหนดไว้ โดยมีการควบคุม การตรวจสอบ และการประเมินคุณภาพ จนทำให้เกิดความมั่นใจในคุณภาพและมาตรฐานของดัชนีชี้วัดระบบ กระบวนการผลิต ผลผลิต และผลลัพธ์ของการจัดการการศึกษา การประกันคุณภาพภายใน ความหมายของการประกันคุณภาพภายใน คือ การบริหารจัดการและการดำเนินกิจกรรมตามปกติของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการทางการศึกษา ว่าการดำเนินการจัดการศึกษาของสถานศึกษามีประสิทธิภาพและมีคุณภาพหรือมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้หรือเปล่า วิธีการประกันคุณภาพภายใน 1. ถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษา และเป็นหน้าที่ของบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา กล่าวคือจะต้องมีการจัดขึ้นในทุกๆสถานศึกษานะคะ ถือเป็นหน้าที่หลักนะคะ 2. จัดให้มีกลุ่มฝ่ายหรือคณะกรรมการดำเนินการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ก็คือจัดให้มีฝ่ายในการควบคุมดูแลการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน 3. พัฒนามาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เพิ่มในส่วนที่เป็นลักษณะเฉพาะของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับท้องถิ่น ก็คือการส่งเสริมโอท็อปชุมชนให้มีบทบาทในสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมชุมนุมนะคะ ให้นักเรียนรู้จักเกี่ยวกับการทอผ้า เพื่อจะให้เป็นลักษณะเฉพาะของสถานศึกษานะคะ 4. จะทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการ ทางสถานศึกษาจัดให้มีการประชุมวางแผนของคณะผู้บริหารและก็คณะครู เพื่อจะปฏิบัติตามแผนแล้วก็ปฏิบัติให้เป็นแนวทางเดียวกันค่ะ 5. ดำเนินการตรวจสอบและติดตาม ก็คือจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบและติดตามเพื่อพัฒนาคุณภาพให้เป็นไปตามเป้าหมาย 6. จัดทำรายงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในทุกๆ สิ้นปีเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจในสถานศึกษา ก็จะมีการจัดทำรายงานเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด และมีการเผยแพร่ไปยังเพจของทางโรงเรียน แล้วก็ทางเว็บไซต์ของทางโรงเรียนค่ะ 7. รายงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เมื่อทางสถานศึกษาจะทำรายงานแล้ว ก็จะมีการนำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาไปสู่มาตรฐานที่กำหนด
ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินการประกันคุณภาพนะคะ 1. การเตรียมการ การเตรียมความพร้อมของบุคลากร ซึ่งจะจัดทำการชี้แจงทำความเข้าใจโดยใช้บุคลากรภายในสถานศึกษา หรือวิทยากรมืออาชีพภายนอก โดยบุคลากรทุกคนในสถานศึกษาได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมรับทราบพร้อมกัน เช่นนะคะ บุคลากรภายในต้องมีการเรียนประชุม มาตรฐานชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน เพื่อให้ทุกคนได้ปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง และได้พัฒนาความรู้ทักษะเกี่ยวกับประกันคุณภาพภายใน ค่ะ การแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ
ในการแต่งตั้งคณะกรรมการในส่วนของงานบุคคล จะต้องเป็นกรรมการที่มาจากแผนภูมิโครงสร้างการบริหารบุคคล เป็นผู้ประสานงานกำกับดูแล และพัฒนาการประเมินคุณภาพงานบุคคล ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน ขั้นตอนหลักๆนะคะ ก็จะมี4ขั้นตอนด้วยกัน 1. แผนนะคะ หรือการวางแผน ตั้งเป้าหมายและการวางแผนงานว่าเราจะปรับปรุงแผนงาน เช่นนะคะ การพัฒนาการศึกษาในโรงเรียน เราจะตั้งเป้าหมายและวางแผนว่าเราจะปรับปรุงแผนการพัฒนาการศึกษาในโรงเรียนอย่างไร ใครเป็นผู้รับผิดชอบ ต้องทำตอนไหน เราก็จะกำหนดผลลัพธ์ที่ต้องการจะได้ทำออกมาเป็นแผนดำเนินงานค่ะ 2นะคะ ดู หรือการปฏิบัติงาน การลงมือปฏิบัติ ตามแผนการดำเนินงานที่ทำไว้ในข้อ1นะคะ เช่น ในส่วนของการปฏิบัติงานก็จะมีการอบรมให้บุคลากรในโรงเรียนจัดทำแผนขึ้นมาปรับปรุงให้เหมาะสม ซึ่งอาจจะสำเร็จหรือไม่ก็ได้ค่ะ 3นะคะ เช็คหรือการตรวจสอบ คือการประเมินว่าได้ตามแผนที่วางไว้ เป็นไปตามความคาดหวังหรือไม่ ค่ะ ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบว่ามีครบหรือไม่ มีตรงไหนที่ผ่านหรือไม่ผ่าน หากไม่เป็นไปตามแผนก็ตามหาสาเหตุด้วยว่าทำไมถึงไม่สำเร็จค่ะ 4. Act หรือการปรับปรุง ทีมงานจะต้องนำผลลัพธ์นั้นมาเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงอย่างเหมาะสม วิเคราะห์ว่าปัจจัยใดที่ทำให้ไม่สำเร็จในแผนการที่ตั้งมาตอนแรก ขั้นที่ 3 นะคะ ขั้นการจัดทำรายงานประเมินตนเองหรือรายงานประจำปี โดยเริ่มจากการรวบรวมผลการดำเนินงาน และผลการประเมินมาวิเคราะห์จำแนกตามมาตรฐานการศึกษาและเขียนรายงานค่ะ ต่อมานะคะ การจัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา การจัดทำรายงานการพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในรอบปีที่ผ่านมา ที่เป็นผลมาจากการดำเนินงานทั้งหมดของสถานศึกษา ซึ่งครอบคลุมมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและนำเสนอรายงานแก่ผู้เกี่ยวข้องค่ะ ก็จะเปรียบเสมือนการรวบรวมมาทำให้เห็นภาพมากที่สุด ทำให้เห็นตั้งแต่การดำเนินการขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ได้เห็นภาพรวมของการดำเนินการว่าตรงตามมาตรฐานได้ผลลัพธ์เป็นเช่นไร
ขั้นตอนการจัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษามีอยู่ 5 ขั้นตอน 1. แต่งตั้งคณะทำงานจัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา สถานศึกษาควรแต่งตั้งคณะทำงานจากบุคคลผู้รับผิดชอบในการพัฒนาคุณภาพของการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 2. รวบรวมข้อมูลสารสนเทศวิเคราะห์และแปลผล การรวบรวมข้อมูลสารสนเทศวิเคราะห์และแปลผลเป็นขั้นตอนที่สำคัญ ซึ่งจะมีหลักๆ คือ รวบรวมข้อมูลสารสนเทศ ออกแบบการนำเสนอข้อมูลสารสนเทศ วิเคราะห์และแปลผล 3. เขียนรายงานประจำปีของสถานศึกษา สถานศึกษาสามารถกำหนดรูปแบบรายงานประจำปีของสถานศึกษาได้ตามความเหมาะสม 4. นำเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาพิจารณาให้ความเห็นชอบ สถานศึกษาจะต้องนำเสนอคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารสถานศึกษาพิจารณาให้ความเห็นชอบ 5. รายงานและเปิดเผยต่อผู้เกี่ยวข้อง เมื่อได้รับความเห็นชอบแล้ว จะต้องรายงานและเปิดเผยผลการประกันคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาต่อผู้เกี่ยวข้อง ตัวอย่างนะครับ เช่น โรงเรียนบพนะครับ ต้องจัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา ขั้นแรกจะต้องแต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา ซึ่งจะประกอบไปด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้ากลุ่ม หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง จากนั้นนะครับก็จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ วิเคราะห์และแปลผล แล้วนำมาออกแบบการนำเสนอนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ วิเคราะห์และแปลผล แล้วนำมาออกแบบการนำเสนอข้อมูลสารสนเทศนะครับ จากนั้นโรงเรียนจะทำการเขียนรายงานประจำปี เพื่อมานำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาพิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับ หลังจากที่ พิจารณาให้ความเห็นชอบแล้ว ก็ต้องจัดทำรายงานและเปิดเผยผลการประกันคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาให้แก่ครูและผู้ปกครองเป็นต้นครับ องค์ประกอบของรายงานประจำปีของสถานศึกษานะครับมีอยู่ 5 อย่างนะครับ ก็คือตอนที่ 1 ข้อมูลพื้นฐาน คือข้อมูลที่มีความจำเป็นในการจัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา เช่น ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลผู้บริหาร ข้อมูลนักเรียน เป็นต้น ตอนที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ในการจัดการศึกษาตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษานะครับ จะประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนนะครับ ก็คือ 1. การบริหารการจัดการศึกษา 2. วิสัยทัศน์ ภารกิจเป้าหมาย อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา 3. แนวทางการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 4. กลยุทธ์ 5. การดำเนินงานตามกลยุทธ์ครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ โรงเรียนบพต้องการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษานะครับ ก็จะต้องมีการระบุรายละเอียดโครงสร้างหลักการบริหาร ระบุวิสัยทัศน์ภารกิจเป้าหมาย อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ ระบุการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพ ระบุรายละเอียดเกี่ยวกับกลยุทธ์ และความสัมพันธ์ของกลยุทธ์นะครับ ตอนที่ 3 ผลการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา คือผลที่ได้จากการจัดการศึกษาหรือกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี เช่น ผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษา สรุปผลการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และผลการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรนะครับ ตอนที่ 4 สรุปผลการพัฒนาและการนำไปใช้ คือการสรุปรวบรวมผลการดำเนินการทั้งหมดที่เกิดขึ้นและระบุถึงการนำไปใช้ในอนาคตในด้านต่างๆนะครับ เช่น ผลการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตามแผนปฏิบัติการประจำปี ถือเป็นข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญนะครับ ซึ่งสถานศึกษาจะต้องนำไปวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อสรุปไปสู่การเชื่อมโยงและสะท้อนภาพความสำเร็จกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาครับ ส่วนสุดท้ายคือภาคผนวกนะครับ ภาคผนวกคือส่วนที่ขยาย ส่วนที่มีเนื้อหามากเกินกว่าที่จะใส่ไว้ในเนื้อหานะครับ ซึ่งจะได้แก่ หลักฐานข้อมูลสำคัญ เอกสารอ้างอิงคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานนะครับ ต่อไปเป็นการประกันคุณภาพภายนอกนะครับ ความหมายของการประกันคุณภาพภายนอก คือการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษา การติดตามการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยผู้ประเมินภายนอกที่ได้รับการรับรองจากสมศ.เพื่อเป็นการประกันคุณภาพและให้มีการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น การประเมินคุณภาพภายนอกจะนำไปสู่การเข้าถึงคุณภาพการศึกษาด้วยความเป็นกลาง เพื่อสร้างสรรค์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาอย่างแท้จริง ซึ่งการจัดทำประกันคุณภาพภายนอกเนี่ยจะมีการจัดทำเพื่อตรวจสอบยืนยันสภาพจริงในการดำเนินงาน เพื่อให้ได้ข้อมูลสะท้อนให้เห็นจุดแข็งจุดอ่อน เพื่อช่วยเสนอแนะแนวทางการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพนะครับ กรอบแนวทางการประเมินคุณภาพภายนอก กรอบแนวทางการประเมินคุณภาพภายนอกจะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 การประเมินคุณภาพมาตรฐาน เป็นการประเมินตามภารกิจและบริบทของสถานศึกษา โดยเชื่อมโยงกับการประกันคุณภาพภายใน และประเด็นที่ได้รับแจ้งจากหน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานที่กำกับดูแลนะครับ ตัวอย่างเช่น ในการที่จะประเมินคุณภาพมาตรฐานเนี่ยจะต้องพิจารณาตามแนวทางที่กำหนดก็คือ พิจารณาตามความเหมาะสม เป็นไปได้ ความเป็นระบบ ความเชื่อถือได้ ประสิทธิผล นวัตกรรม เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ส่วนที่2นะครับ การประเมินความโดดเด่น ได้กำหนดให้มีการประเมินความโดดเด่นของสถานศึกษา เพื่อเป็นการส่งเสริมความเป็นเลิศของสถานศึกษา ให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาในด้านต่างๆนะครับ เช่น สถานศึกษาหนึ่งนะครับ จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไปในด้านใดด้านหนึ่งนะครับ สามารถประเมินความโดดเด่นให้กับสถานศึกษาได้ โดยความเห็นชอบจากสถานศึกษานะครับ ทั้งนี้สถานศึกษาจะขอรับการประเมินหรือไม่รับการประเมินก็ได้นะครับ
ค่ะ ขั้นตอนการประกันคุณภาพภายนอกนะคะ 1. สถานศึกษาประเมินตนเอง แล้วจะส่งรายงานการประเมินตนเอง ให้หน่วยงานต้นสังกัดวิเคราะห์ SAR ส่งให้สมศค่ะ 2. สมศวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา จากฐานข้อมูลจากหน่วยงานต้นสังกัด 3. คณะผู้ประเมินภายนอกประชุมพิจารณาผลการประเมินงานของสถานศึกษา ร่วมกับวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน เพื่อวางแผนการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมค่ะ 4. คณะผู้ประเมินภายนอกลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม เพื่อประชุมเสวนาสร้างสรรค์กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เก็บรวบรวมข้อมูล เชิงคุณภาพกับบุคลากร หลักฐานเชิงประจักษ์และหน่วยงาน บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมทั้งทำรายงานผลการประเมินค่ะ และ 5 นะคะ คณะผู้ประเมินภายนอกจัดทำรายงานผลการประเมินคุณภาพภายนอก พร้อมข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการศึกษา แล้วจะส่งให้สมศเพื่อพิจารณาให้การรับรองผลการประเมิน จากนั้นสมศนะคะ จะส่งให้กับสถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัดค่ะ เช่นนะคะ โรงเรียนบ่อกุวิทยารับการประเมินภายนอก โรงเรียนบ่อกุวิทยานะคะ จะต้องจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองให้หน่วยงานต้นสังกัด แล้วคณะสมศนะคะ จะมีการประชุมพิจารณาผลและลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม เมื่อได้รับการตรวจเยี่ยมแล้วทางสมศนะคะ จะจัดทำรายงานผลการประเมินภายนอกค่ะ ค่ะ บทบาทของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการเตรียมความพร้อมของสถานศึกษานะคะ 1. ระดับสถานศึกษา สถานศึกษาแต่ละแห่งนะคะ จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาและเพื่อเป็นกลไกในการควบคุม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาแต่ละแห่งนะคะ ต่อมาก็จะจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เช่น กำหนดมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการ ต่อมาก็คือดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ สถานศึกษาแต่ละแห่งให้ความร่วมมือกับสมศเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานที่กำกับดูแลเพื่อนำไปสู่การพัฒนาค่ะ เช่นนะคะ ในกรณีที่สมศขอความร่วมมือจากโรงเรียนบ่อกุวิทยาในการจัดเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้อง รายงานผลการประเมินตนเอง โรงเรียนบ่อกุวิทยานะคะ จะต้องเตรียมเอกสารให้สมศค่ะ 2 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ก็จะมีการศึกษาวิเคราะห์รายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา รวบรวมและสังเคราะห์รายงานผลการประเมินตนเอง พร้อมกับประเด็นต่างๆ ที่ต้องการให้ประเมินผลและติดตามตรวจสอบ จากนั้นก็จะติดตามผลการดำเนินงาน ปรับปรุงและพัฒนาของสถานศึกษาตามข้อเสนอแนะของสมศค่ะ และให้ความร่วมมือกับสมศในการประกันคุณภาพภายนอก หรืออาจมอบหมายบุคคลที่ไม่ได้มีส่วนร่วมเป็นผู้ประเมินสังเกตการณ์และให้ข้อมูลเพิ่มเติมในกระบวนการประกันคุณภาพภายนอกค่ะ เช่นนะคะ ในกรณีที่สมศ.ประเมินภายนอกนะคะ เขตพื้นที่จะให้โรงเรียนส่งรายงานผลการประเมินตนเอง เพื่อศึกษาวิเคราะห์ข้อมูล สังเคราะห์ข้อมูลในประเด็นต่างๆ ที่ต้องการให้ประเมินผล จากนั้นนะคะก็จะติดตามผลการดำเนินงาน ปรับปรุงและพัฒนาของสถานศึกษาตามข้อเสนอแนะของสมศ.และให้ความร่วมมือกับสมศ.ในการประกันคุณภาพภายนอกค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการประกันคุณภาพนะคะ ก็คือหมวด 6 มาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษาค่ะ มาตรา 47 นะคะ กล่าวถึงความมุ่งหมายของระบบประกันคุณภาพ 1. เพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานและการศึกษาระดับอุดมศึกษานะคะ ประกอบไปด้วยระบบการประกันคุณภาพภายในและระบบการประกันคุณภาพภายนอกค่ะ 2. ระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษาของการศึกษาขั้นพื้นฐานและอาชีวศึกษาให้เป็นไปตามที่กฎกระทรวงกำหนด และ 3 นะคะ การประกันคุณภาพการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มีกฎหมายไว้เฉพาะให้เป็นไปตามกฎหมายนั้นค่ะ ตัวอย่างนะคะ ดร.เกศทิพย์ สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กพฐ.นะคะ เปิดเผยว่าได้มีการปฏิรูประบบการประเมินและการประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีนโยบายการปรับปรุงมาตรฐานและประเด็นพิจารณาให้สะท้อนถึงคุณภาพอย่างแท้จริง เน้นการประเมินตามสภาพจริงที่ไม่ยุ่งยาก เพื่อลดภาระการจัดทำเอกสารที่ใช้ในการประเมิน ปรับกระบวนทัศน์ในการประเมินที่มีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาบนพื้นฐาน บริบทของสถานศึกษาและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ ซึ่งเป็นการปรับปรุงมาตรฐานและพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ
ค่ะสำหรับมาตราที่ 48 นะคะ จะกล่าวถึงหน้าที่ของสถานศึกษา ซึ่งสถานศึกษาหรือหน่วยงานต้นสังกัด จะต้องจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยให้ถือว่าการประกันคุณภาพภายใน ถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษาค่ะ ซึ่งก็คือการที่สถานศึกษานะคะ จะต้องมีการจัดการประกันคุณภาพภายในในทุกๆโรงเรียนค่ะ ก็อย่างเช่นในกรณีที่สถานศึกษานะคะ มีการแบ่งงานบริหารทั้ง 4 ฝ่ายนะคะ จะต้องมีการจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาสอดแทรกเข้าไปในกระบวนการบริหารด้วยค่ะ ค่ะในส่วนของข้อที่2นะคะก็คือสถานศึกษาจะต้องมีการจัดทำรายงานประจำปีเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด และเปิดเผยต่อสาธารณชนนะคะ เช่นจะต้องเปิดเผยลงเว็บไซต์ของโรงเรียนเป็นต้นนะคะ โดยกรณีนี้นะคะจะต้องนำไปสู่การ พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา และใช้ในการรับรองการประกันคุณภาพภายนอกได้ด้วยค่ะ ค่ะก็อย่างเช่นในกรณีโรงเรียนกำมะลาไสยนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ได้จัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษาหรือ SAR นะคะ เสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด และก็ได้โพสต์ลงเว็บไซต์ของโรงเรียนดังรูปที่ได้ขึ้นที่หน้าจอเลยค่ะ ค่ะสำหรับมาตราที่ 49 นะคะ จะกล่าวถึงหน้าที่ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือสมศ.ค่ะ จะต้องจัดพัฒนาเกณฑ์วิธีการประเมินคุณภาพภายนอก และทำการประเมินผลการจัดการศึกษานะคะ ซึ่งสมศ.นะคะ จะต้องมีการจัดเตรียมการประเมินคุณภาพภายนอกให้กับโรงเรียนในเรื่องของผลการจัดการศึกษานะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบคุณภาพของสถานศึกษาโดยคำนึงถึงความมุ่งหมายหลักการและแนวทางการจัดการศึกษาในแต่ละระดับค่ะ ซึ่งในการประเมินคุณภาพภายนอกของสมศ.นะคะ จะต้องคำนึงถึงความมุ่งหมายหลักการและแนวทางการจัดการศึกษาในแต่ละระดับของสถานศึกษาเป็นหลักค่ะ และก็ต้องมีการจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาทุกแห่งอย่างน้อย 1 ครั้งใน 5 ปีนะคะ เช่นในกรณีที่สมศ.นะคะ ได้ทำการประเมินภายนอกให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่งในปีพ.ศ. 2566 นะคะ ภายในปีพ.ศ. 2571 นะคะ สมศ.จะต้องทำการประเมินภายนอกให้สถานศึกษานั้นอีก 1 ครั้งค่ะแล้วก็ต้องมีการนำเสนอผลการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชนนะคะ เมื่อมีการประเมินภายนอกแล้วนะคะ จะต้องจะทำการรายงานผลหรือนำเสนอผลการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษานะคะ ให้กับสถานศึกษาหรือหน่วยงานหรือสาธารณชนนะคะ ได้รับทราบผลการประเมินค่ะ ค่ะในส่วนของมาตราที่ 50 นะคะ จะกล่าวถึงบทบังคับของสถานศึกษาในการประกันคุณภาพภายนอกค่ะ ซึ่งสถานศึกษานะคะจะต้องให้ความร่วมมือในการจัดเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆ ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับสถานศึกษา แล้วก็ในส่วนของบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานศึกษา จะต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนที่พิจารณา เห็นว่าเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติภารกิจของสถานศึกษา ตามคำร้องขอของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือบุคคลหรือหน่วยงานภายนอกที่สำนักงานดังกล่าวรับรองให้ทำการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษานั้นค่ะ เช่นในกรณีที่สมศ.นะคะได้ทำการประเมินภายนอกให้กับสถานศึกษานะคะ สถานศึกษาจะต้องให้ความร่วมมือ โดยอาจจะเตรียมเอกสารไม่ว่าจะเป็นรายงานประจำปี รายงานการประเมินตนเองหรือ SAR นะคะ ได้เสนอต่อผู้ประเมินนะคะให้ได้พิจารณาเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆค่ะ แล้วก็ถ้าผู้ประเมินนะคะต้องการหลักฐานเพิ่มเติม หรือว่าต้องการการสัมภาษณ์หรือข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็จะสอบถามกับบุคลากรคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองเพื่อให้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ ค่ะในส่วนของมาตราที่ 51 นะคะ จะกล่าวถึงการดำเนินการกรณีผลการประเมินภายนอกของสถานศึกษาไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดนะคะ เมื่อผลการประเมินภายนอกของสถานศึกษาไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดนะคะ สมศ.จะจัดทำข้อเสนอแนะการปรับปรุงแก้ไขต่อหน่วยงานต้นสังกัดนะคะ โดยสถานศึกษานะคะจะต้องปรับปรุงแก้ไขภายในระยะเวลาที่กำหนด หากสถานศึกษาดำเนินการแก้ไขในระยะเวลาที่กำหนดและผ่านการประเมินนะคะ จะสิ้นสุดการประเมินค่ะ แต่หากสถานศึกษาไม่ได้ดำเนินการแก้ไขในระยะเวลาที่กำหนด สมศ.จะรายงานต่อคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือคณะกรรมการอาชีวศึกษา ซึ่งคณะกรรมการเหล่านี้นะคะ จะต้องดำเนินการปรับปรุงแก้ไขโดยด่วนค่ะ ค่ะ ซึ่งตัวอย่างของสถานการณ์ที่ได้กล่าวมาดังกล่าวนะคะ ก็คือสถานศึกษาไม่ผ่านการประเมินสมศ.รอบ 2 โวยครูคุณภาพต่ำนะคะ ซึ่งสมศ.เผยผลการประเมินภายนอกรอบ 2 ชี้เหตุสถานศึกษาไม่ผ่านการรับรองแก่โรงเรียนสังกัดสพท.ขนาดเล็ก และอยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินค่ะ และได้มีการแนะให้อปท.นะคะ เข้ามาช่วยดูแลและควบคุมการดำเนินงานให้สถานศึกษาเป็นไปตามมาตรฐานที่สมศ.ได้กำหนดไว้ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ